Lost cause, a fast fight. She ain't taking any prisoners, and she's just playing. Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Anime อย่างเช่นเคยนะครับซึ่ง Anime เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเออมันก็ดูดูเพลินดีนะเออสนุกดีชอบชอบนะดูไปดูมาก็เออเพลินๆดีนะอยากดูต่อนะแต่เสียดายตอนนี้มันมีแค่ภาคเดียวนะครับผมนะซึ่ง Anime เรื่องนี้นะครับชื่อว่า Danchigai นั่นเองนะครับผมนะมีหนึ่งถึงสองตอนเป็นซับไทยนั่นเองนะครับเรามาดูส่วนของเรื่องย่อของ Danchigai กันมากนะครับซึ่งเรื่องย่อมันเขียนไว้ว่า ฮารุกินะครับและสี่พี่น้องหญิงของเขาที่คอยหาเรื่องให้เขาตลอดเวลานะฮะ คือจะว่ายังไงดีอะ เรื่องย่อมันสั้นมากเออคือมันสั้นจริงๆนะตรงๆ คือเรื่องย่อมันมีแค่นี้จริงๆนะจริงๆครับผม เป็น Anime สั้นนะฮะเป็น Anime สั้นนะครับตอนหนึ่งก็มีประมาณสามนาทีเองนะครับผม นะเป็น Anime สั้นนะฮะเรื่องย่อก็สั้น trailer ก็สั้นนะไม่เชื่อไปดู trailer เลยอ่ะผมเอามาให้ดูด้วยนะครับผม
おはよう、春樹。早く支度しなさい。
おお、むつきね。
あ、今頃起きてきたの？昨日も夜更かししてたんでしょ。
弥生だってまだパジャマのままじゃねえか。
ハルキ、一緒に顔洗いに行こう。
おお、うずき、さつき。
お兄さん早く。
四女一男の団地暮らし。日常系ハートフルショートコメディアニメがにせんじゅうごねんしちがつ放送配信スタート。
Danchigai。